ค่ะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล nakhonchum พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชน nakhonchum ค่ะนำข้าวสารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลบรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ และเฉลิมพระชนมพรรษาแจกให้กับชาวบ้านค่ะ ที่บ้านเลขที่ หกสามศูนย์ หมู่ ห้า ตำบล nakhonchum อำเภอเมืองกำแพงเพชร นายวสันต์มุนินทร์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล nakhonchum พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนตำบล nakhonchum นำข้าวสารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล บรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ และเฉลิมพระชนมพรรษาแจกให้กับประชาชนในตำบล nakhonchum โดยมีประชาชนเดินทางมารอรับข้าวสารพระราชทานกันจำนวนมาก สำหรับข้าวสารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางเทศบาลตำบล nakhonchum ได้รับมา และนำมาแจกให้กับประชาชนครั้งนี้ เป็นข้าวสารชนิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งได้รับการจัดสรรมาจากจังหวัด บรรจุถุงละ หนึ่ง กิโลกรัมครั้งนี้ นำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ถุง เพื่อที่จะได้ดำเนินการแจกข้าวสารเฉลิมพระเกียรติแก่ประชาชน ในเขตจังหวัดกำแพงเพชรอย่างทั่วถึง ซึ่งในการเข้ารับข้าวสารประชาชนต้องมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตนั้นๆ และการเข้ารับข้าวสารประชาชนจะต้องนำสมุดทะเบียนบ้านตัวจริงติดมาด้วย เพื่อเป็นการตรวจสอบและลงชื่อในการรับข้าวสารได้อย่างถูกต้อง สำหรับบรรยากาศในการแจกข้าวสารเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ มีประชาชนในชุมชนตำบล nakhonchum ยืนเข้าแถวรอรับข้าวสารกันจำนวนมากค่ะ